คุยอะไรไอ้เหี้ย ถ้ามึงเล่นไม่เป็นมึงก็ไม่ต้องหยิบมาฮายาเตะ
เหลืออีก
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับวันนี้ผมTeeHit Gamerz นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Paine นะครับผม Paine ซึ่งเป็นตัวที่เล่นง่ายจัดๆนะครับผมซึ่งเป็นตัวที่มือใหม่หาเล่นได้นะเป็นตัวที่เล่นง่ายเวอร์แล้วก็แรงนะครับแต่ว่าถ้าเขาออกกันเวทก็คือเหมือนแวนเวทนั่นแหละบอกเหมือนขี้นะครับ แต่ก็มีประโยชน์นะครับ โอเคนะครับผมเลนกลางมันมีโมทอส ผมมั่นใจนะว่านาตาย่ามันจะวิ่งมาแล้วผมจะใส่หน้ามัน โอ้มี flicker ว่ะ ไม่เป็นไรกดเลื่อนมาเฉยๆมันจะได้เวลาแก๊งเวลามันแก๊งมันจะได้ยากๆโอเคแม็กบินมาครับไม่เห็น โอ้โหกดตีไม่โดนนะชิบหายละ กูยิงผ่านไปได้นี่กูได้หนึ่งตัว <laughs> สวัสดีครับ stamina ไม่มีเกือบตีแล้วเกือบตีเมื่อกี้คือตายครับผม ใจเย็นเพื่อนอย่าวิ่งไล่กันอย่างนี้ดิ เดี๋ยวเราไปช่วยโมทอสดีกว่าโมทอสกำลังจะกระทืบเซฟฟิส execute คมๆสุดยอดเลยเพื่อน ซึ่งเซตไอเทมรูนพลังแฝงเดี๋ยวผมก็จะบอกท้ายคลิปเลยครับผม มันก็เป็นเซตที่ อาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะครับแต่ก็ดีนะครับ อะไรของกูวะ บางคนเขาก็ไม่เคยแบบเล่นเพนเนาะเขาอาจจะได้เอาของเบื้องต้นได้นะของเบื้องต้นมันก็จะมีประมาณนั้นแหละ เซตไอเทมรูนพลังแฝงนะ ผมบอกเลยว่าพลังแฝงเพนนะเล่นได้หลายประเภทนะ
เหี้ยควาย
ก็แล้วแต่จะชอบอันไหนนะเล่นอันนั้นแหละ ตานี้ที่ผมเลือกมานะเพราะว่ามีขาตายถึง2ตัวนะครับแล้วก็มีแม็กซึ่งผมแก้ทางแม็กได้แล้วไปแล้วจ้า ยึดเคแม็กไม่ลงผมว่าแม่งไปลงไฮยาเตะ นี่เซฟีห้าวจัด นี่ตายผมก็ตายอ่ะเยอะโดนไฟฟ้าช็อตตาย พลาด เรียบร้อย โอเคนะตอนนี้ทีมกำลังโดนโถมซึ่งผมก็จะไปล้วงกองหลังนี่แล้วก็ออกแบบนี่สุดยอดแล้วก็ฟิลเดอร์ซันโดนอีกน่าแบบนี้ต้องสั่งสอนชิปหายซีเนียลลง <laughs> โอ้ยอย่าเพื่อนอย่ามาไล่กูเลยเพื่อน ฟันไม่โดนย้อนนะไม่ถึงไปโดนซีเนียลอีกโอเคเพื่อนเก็บงานนะโอเคเพื่อนลำสวยสุดยอด นะครับโอเคแบบนี้ต้องเข้าอ่ะ โอเคย้อนตายแล้วหนึ่งเราต้องเก็บเซฟฟิสแล้วเราก็ไปตีโอ้เยอะเพิ่งก็ไปตีป้อมไม่ชิบหายโอเคนะเมื่อกี้ไปช็อตงงเอง ซึ่งมันพลาดนั่นเอง นี่เรียบร้อยแตกหนึ่งแบบนี้ไหวชิวไหวชิวแบบนี้ไหวชิว double kill ฮะจังหวะนี้ ต่อไปก็ซีเนียลไปไล่เฉยๆก็ไม่ได้อยากได้หรอก ไม่ไปสักทีแบบนี้ต้องสั่งสอนสักครึ่งหลอด เด็ดเคยันอยู่ล่างงานด้วยดูเลือดป้อมด้วยเพื่อนดูเลือดป้อมด้วย นี่นี่นี่เรียบร้อย เมื่อกี้ผมไม่ได้ฟันนะรอบสุดท้ายเป็นอะไรตายวะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็8 kill แล้วนะได้7 นาทีนะนาทีละ kill โคตรตึงโคตร god ตีมังกรดีกว่าฮะ อุ้ยแม็กจะลงใครอะ นั่นกูว่าแล้วลงกู นะวิธีการแก้ทางก็คืออย่างนี้นะผมแล้วเราก็ออกมานะครับมันก็แก้ทางได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้แก้ทางเลยอะ <laughs> ใช่ไหมเพื่อน อย่า นี่ลงนาตาย่ากองหลังต้องเอากองหลังก่อนแล้วก็เอาไอ้นี่ตัวหนึ่ง โอ้ซีเนียลไม่ไหวฮะ ไหวดิตัวนี้ ไหวดิ ไม่ถึงเอาตัวหลังก็ได้ปะ เรียบร้อยเย็ดเคเทพเจ้ายอนกูยิงสอน <laughs> ชิบหายพลิกไฟเลยโอ้โหดูไม่โดนเรียบร้อย โอเคนะครับตอนนี้กำลังจะขึ้นบ้านเขานะครับผมแต่ว่า ขึ้นเดี๋ยวตอนนี้รอดาก่อน ไปเพื่อนสวยกูโดดแม่งเลย นี่ขอตัวหนึ่ง โอ้โหเพื่อนเข้าโคตรสวยดูโคตรสวยแบบนี้ต้องจัดการเรียบร้อยโอเคยอนพี่ เพื่อนเอาชิบหายตายยกทีมเอา ไอ้เหี้ยยอน mega kill เนี่ย quad kill แล้ว เรียบร้อย mega kill ไอ้สัตว์เอ้ย แบบนี้ต้องให้รางวัลทีมอะ <laughs> เกิดมาอีกรอบค่ะ mega ยอน mega kill อะเหี้ยเหมือนจะแพ้เลยตอนนี้นะ แต่ไม่เป็นไรโอเคนาตาย่ามึงยืนแหลมมาเพื่อน เคลียร์คลิปโคตรชิวไอ้สัตว์สมเป็นกระแรงคอนจริงๆเพื่อนนี่สัตว์โคตรแรง เมื่อกี้นี่มันไม่ได้ฟันทีเดียวนะมันโดน ulti แล้วด้วยนะผมก็เลยแรงครับ ใช่ไหมเซลฟิต จะกรูมาดิ มาดิ มาดิคิดว่าไหวเอาเพื่อนนี่เจอ โอ้ยอนหายว่ะงั้นโดดแล้ว ยอนแม่งวิ่งเร็วจัดเลยนะครับเพราะว่าผมอาจจะใส่ rune มา แบบ rune ไม่ดีอ่ะมันก็เลย rune ดีแหละแต่ว่าแบบมันวิ่งช้านะ rune Pain อ่ะ โอเคสวย เก็บยอนได้สวยเลยเพื่อน ซาต้ากูตายแบบ 100% มึงมอบเลยเพื่อน <laughs> โอ้ซีเนียร์โดดทับอีกมาดี กูจะตาย โอเครอดอยู่รอดอยู่ให้เพื่อนเก็บงานไปส่วนเราก็ assist ก็พอละ นี่แหลมแหลมแก๊กก็ดึงโคตรแม่นนะ จึงแวบนี่กูเดินมากวนตีนเฉย เฮียซาต้าเป็นไรวะ เฮียทีมนี้แม่งแจกกล้วยกันจัดแต่ว่าสามัคคี โอ้โหไฮยาเตะ เหลือแค่นั้นด้วย รอดเฉยเหลืออะไร หาดูเลือดดีกว่า เลือดจะหมดตึก เพื่อนมามังกรเพื่อนเราตีคนเดียวไหวอยู่แต่ว่า รู้สึกว่ามันจะมีคนมาเห็นนะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ตั้งแต่เพนใส่รูนดูดเลือดมานี่คือเก็บ object ง่ายนะครับ แต่ก่อนผมไม่รู้ว่ามันมีเวทแวมไพร์แบบเป็นรูนด้วยไอ้เหี้ย กูโดดแม่งเลยกูหมั่นไส้ยอนโอ้โหเรียบร้อยกูฟันผิดด้วยตายเหี้ยแข็งไม่ทันอีกโอ้มาเพื่อนมารวมตีดักเพื่อน จบดีกว่าเหมือนจะแพ้นะครับผมแต่ว่าเราได้3ทางแล้วป้อมเราก็ครบเกือบทุกป้อมเลยนะ <laughs> แต่ก็วันๆนะครับเพราะว่าทีมมัน late game มันดุกว่านะครับ ใช่ late game มันดุกว่าเฮียแม่งยอนตัวเดียวแม่งก็น่ากลัวแล้วนะครับผมแล้วก็มีแม็กนะครับที่ของเต็มแล้วสามารถล้วง carry ได้ตลอดเวลาอีกนะครับ เยี่ยน่าสนใจเอาน่าสนใจอีก ดึงมาสวยเพื่อนอ้าวมันดึงไม่โดนเนี่ย เมื่อกี้ผมรู้สึกว่าโดนอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวรอเข้าซาต้านะซาตานบอกว่าตีนพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะกระโดดใส่แม่งเลย เพื่อนมันอยู่ที่ใจแล้วเพื่อน ไปเลยเพื่อน รอตามอยู่นะเพื่อน บินไปเลยสวยกูเข้าแล้วกูแหลกด้วยนี่อันตินี่กูใส่สุดกูไม่กลัว เล่นเคนมันอยู่ที่ใจมันไม่ใช่ฝีมือ เหยียดเคเกือบ mega kill แล้วแต่แม็กไม่ได้อยู่ด้วยนะครับจังหวะนี้โอเคจบบ้าน แต่กูเต้นทำไมเหรอ เฮีย นี่ toxic จัดๆ โอเคนะครับชนะแบบ easy โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ rank Con 5 ดาวนะครับ แล้วก็คอร์สคิวนะครับ โอเคนะครับผม ตานี้ผมก็ MVP นะครับผม โอเคนะครับ score kill ตานี้ผม kill 17 ตาย5 assist 13นะครับผม ซึ่งตายเยอะไปหน่อยนะตานี้ <laughs> โอเค damage ที่ผมทำก็ 34% แล้วก็รับตีนไป 19 นะครับผม เซต item ที่ผมออกก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรือ rune นะครับ rune ใช่นี้ปะวะไอ้เหี้ยไม่ใช่แต่เดี๋ยวหา Paine แป๊บนะครับผม ช่องกูดูเป็นมืออาชีพมาก <laughs> โอเคนะครับผมก็อันแรกก็จะเป็นอะไรไม่รู้นะครับผม แล้วก็นี่นะครับผม แล้วก็ Strength นะครับผม รู้จักกันเดียว โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ โอเค เจอกันใหม่ part หน้านะครับผม part หน้าเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเค เจอกันใหม่ part หน้าครับผม